บรรยากาศเช้านี้ บรรยากาศแบบป่าป่าป่าริมคลอง เนี่ย เป็นไงฮะบรรยากาศ พามาชมสวนป่าของน้าเล็กอีกแล้ว นะ แบบ อันนี้ป่าของ ดอกเข้าพรรษาสีเหลือง หรือว่าต้น ดอกหงทองนั่นเองนะนี่ ชื่อเพราะนะหงทอง ดอกกำลังเริ่มบานแล้ว สวยงามมาก สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้า ตื่นเช้ามาก็ กระตุ้นร่างกายให้มันสดชื่นกันหน่อยนะ มาเติมเต็มเอา บรรยากาศแบบธรรมชาตินะ เพิ่มพลังให้ตัวเอง พร้อมที่จะลุยงานในวันนี้ เช้านี้ ชมสวนริมคลองนะ สร้างสวนแบบป่าๆดูรกนะ แต่ว่า ก็ สดชื่นฮะสดชื่นยามเช้าเนี่ย ดอกไม้สีเหลืองๆก็คือดอกเข้าพรรษา นะ หรือ หงเหิน แต่ตัวนี้ดอกสีเหลืองเขาเลยเรียกว่าเป็นหงทอง เป็นไงฮะ สวยงามไหมเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะกำลัง เบ่งบานนะสวยงามนะดอก หงทอง หรือว่าหงเหิน หรือว่าเข้าพรรษานั่นเอง เนี่ย น้าเล็กปลูกแบบป่าๆนะ เอามา ปลูกไว้ที่ริมคลอง นะปลูกในกระมังนะแต่กระมังนี่มันพังไปแล้วมันเอียงกระเทเล่แต่ว่ามันก็ยัง รองรับได้นะ เป็นพืชตระกูลขิงข่านะอยู่ในป่าเนี่ยออกดอกสวยงามฮะนะ ลักษณะเขาก็เหมือน คอหงส์ละฮะนะดอกเขา มีหลากหลายสีฮะปกติมันจะมี สี แดงสีเหลืองสี ม่วงสีขาวสีชมพูโอ้เยอะแยะสีออกดำๆก็มีนะ มีหลากหลายมากนะแต่น้าเล็กมีแค่3สีประมาณนั้นที่มีอยู่ในสวนเนี่ย ก็คือสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลือง แล้วก็ปลูกไว้เป็นสวนเนี่ยการขยายพันธุ์พวกนี้ก็ ถือว่าง่ายนะ โดยการ แยกเง่าไปปลูก นะหรือว่า มีเมล็ด นะเอาเมล็ดไปปลูก เนี่ยเมล็ดของเขาก็อยู่ตาม ช่อดอกนี่แหละนะ พอดอกแก่ก็พอเมล็ดแก่นะก็เอาไปโรยได้ แต่ว่ามันก็จะเกิดเฉพาะในช่วงของ ฤดูกาล แบบนี้ ก็คือหน้าฝนนั่นเอง เนี่ยอันนี้ทีน้าเล็กก็เพาะจากเมล็ดเหมือนกันเนี่ยกำลังเกิดอยู่ ก็ทยอยเกิดกันเรื่อยๆนะ นี่แหละความสุขแบบป่าๆของน้าเล็กก็แบบนี้แหละอยู่กับธรรมชาติ